โอเคนะคะวันนี้นะคะก็จะมาเกม The Sims Free Play นะคะก็ ตอนนี้นะคะก็กำลังทำ quest ทำอาหารอยู่นะก็อยู่ ก็อยู่ที่การทำแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ตอนนี้คือเพชรเราเหลือหนึ่งเพชรอ่ะ คือแบบ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเรานะคะจะให้ นำมาดูทีวีเนาะ คือว่าทีวีทุกครั้งก็ต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลย คือไม่มีรายการอื่นเลย นอนยังไม่เต็มอีกอะ ก็ไปนอนต่อ คือบ้านของผู้ชายคนนี้กว้างมากชอบสไตล์พื้นไม้มาก แล้วเราเห็นว่า แบบ มีคนเขาบอกมาว่าถ้าเราทำ quest ทำอาหารเสร็จแล้วก็ เรานะคะก็จะสามารถมีความสัมพันธ์กับเพื่อนได้ ไปดูมาจากช่องนี้เนาะเดี๋ยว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  ชื่อช่องอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเนาะ รองเท้าที่ได้มาใหม่ เดี๋ยวก่อน อันนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่นะคะก็ดูจากช่องนี้เนาะ นี่นะคะช่องนี้เลย จะจะช่องนี้เนาะไปเรานะคะก็มาต่อกันที่เกม เดอะซิม เสร็จแล้วทำอาหารเสร็จแล้ว แต่ คือแบบ เอ อันนี้ก็คือ เรียกให้เพื่อนมากินเนาะ เอาทำไมได้ซ้ำกันนะ เพื่อนมาดูทีวีได้แล้ว เดี๋ยวเราจะคลิก ตัวนี้เนาะ แล้วคลิกที่อาหารและคลิกคำนี้นะ ใครจะนั่งตรงไหน นี่วีแล้วเพื่อนจะเข้ายังไงอ่ะเล่นนั่งด้านหน้าขนาดนั้น เพื่อนทำไมเพื่อนไปกินข้างนอกอ่ะ ไม่มีน้ำใจบ้างเลย โอเคคิดออกแล้ว ว่าจะย้ายเก้าอี้ จะหมุน โอเคก็เพื่อนจะแบบได้มานั่งกินได้เนาะ แต่ตอนนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนหายไปไหน มานั่งกินอยู่ ตรงนี้ ยืนกินสิ เจ้าของบ้านที่แบบ โอเคคนนี้ก็ นอนเสร็จแล้วเนาะ อืม อย่างนอนไม่เต็มอิ่ม
ด้วยด้วย
พอพอเอาหมาไปอาบน้ำเนาะ แล้วก็เป็นเสียงหมาเห่าเห่า อืมคือ คอมพิวเตอร์ผมก็มีแล้วนะ อืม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  เออตอนนี้ผมอยากจะซื้อไอ้ที่รดน้ำต้นไม้สักหน่อยอ่ะคุณพอมีไหมเออไม่มีอ่ะ แล้วตอนนี้ผมยังโสดนะ ขอบอกก่อนเออเกี่ยวอะไรคะ อืมอันนี้คืออะไรอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เออแล้วก็หัวหอมด้วยอะเอามาทำกับข้าวอะ ฉันจะได้หัวหอมสักที หัวฉันจะได้หอม ไม่ใช่ละ ส้วม เออ บ้านผมมีส้วมไหมนะครับ อืม โอเคนะคะ ให้ไป คือบ้านแบบ ใหญ่ ใหญ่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  คือแบบกินอาหารแบบว่าจะเต็มกินทีละห้าทีละห้า คือถ้าเอาจริงๆมันน่าจะมีตัวเลือกให้เยอะกว่านี้นะสำหรับเรา งั้นน่าจะเป็นประมาณยี่สิบแบบหิวมากก็จะได้กดกิน ทีเดียวเลยอะไรประมาณนี้ ฉันกำลังจะเลเวลเจ็ดแล้ว เฮ้ยอันนี้คือแป๊บเดียวเจ็ดนาทีแล้วเราทุกคน โอเคนะคะ เราก็แต่งตัวซิม แล้ว แต่งเป็นหน้าหนาวเนาะก็สมมติว่า นี่คือช่วงหน้าหนาวของซิม แล้วกันเนาะ ถึงมันแบบ ถึงแบบเราจะไม่มีเครื่อง ทำให้แบบมีหิมะตกแบบคนอื่นเนาะ โอเคแล้วเราก็ให้ซิม มานอน ตอนนี้รถนะคะอยู่ที่บ้านของ คนนี้นะแต่จากตอนแรกที่ไปอยู่บ้านของใครนี่รถ นอนใกล้เสร็จแล้วนี่ ใช่ปะ เต็มแล้วมั้งพอได้แล้วมั้ง โอเคมาคุยตรงนี้สัก แปด คือเสียงแบบ เสียงใหญ่มากอะเมื่อกี้โอ้ พูดอะไรของเขาก็ไม่รู้ ดูทีวีดีกว่า แค่นี้เลยพอ ต้องหกสิบเลย สีอันนี้ไม่เหมือนเนี่ย แต่อันนี้เราก็จำได้ว่ามันมีมานานแล้วนะ มันมีทีวีแบบอยู่สองแบบนะ คือถ้าเราเลื่อนไปไกลๆเราคือเราจะไม่ได้ยินเสียงทีวีด้วย จะให้เลื่อนมาตรงนี้ มันคือหนังอะไรก็ไม่รู้ เฟรดดี้ไง เธอหิวมากเลยนะเนี่ย คือไม่มีคนไหนว่างเลยอะ โอเคนะคะ เราก็รอจน กินข้าว จนกินเสร็จแล้วเนาะ ก็ เฟสต่อไปเนาะโอเคเดี๋ยวเราไป ดูก่อน เนาะ
ซึ่งทาง
โอเคนะคะ เราก็ทำ
ดูแลด้านการบริการ
ทำ quest ทำอาหาร
สาว
เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะ
อายุ ยี่สิบสาม ปี และนางสาว
ก็ เดี๋ยวเรานะคะจะ
ทองอายุยี่สิบสี่ปี
ซื้อ
ระหว่างการจับกุมมีผู้ที่วิ่งหลบหนีออกไปทางหลังร้านได้
ซื้อของเพิ่มเนาะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของโต๊ะบอลรวมอยู่ด้วย
เดี๋ยว
ก็เลยยึดของกลางทั้งหมด พร้อมเงินสดกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ โต๊ะรับแทงพนันฟุตบอลแห่งนี้นะคะ ก็ยังคงมีเครือข่ายที่เตรียมเปิดรับแทงหวยเถื่อน หรือหวยใต้ดินอีกแห่งหนึ่ง ที่ร้านหวยร้อย
อันแบบร้อยมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ
นะคะ ซึ่งจะเริ่มเปิดให้บริการในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้
เอาอันแบบร้อยดีกว่า
ก็มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าที่มาใช้บริการได้
ตู้เย็นนะเอาตู้เย็นไว้ไหนดีอะ
อีกด้วยค่ะ เราไปดูต่อกันที่จังหวัดลำปางกันบ้างนะคะที่บริเวณทางด่วนด้านหน้าสภ.ห้างฉัตร
ย้ายห้องไหมล่ะ
ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์สายลำปางเชียงใหม่ อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะทำการสกัดกั้นรถทัวร์โดยสารของบริษัทสมบัติทัวร์สีฟ้าชมพูขาวสายกรุงเทพเชียงใหม่ จากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ก็ไปพบยาบ้าค่ะจำนวนถึงสามแสนสี่หมื่นหกพัน
อื ม นี่เอา
เม็ดนะคะบรรจุอยู่ในกระเป๋าเดินทางสองใบ แล้วก็ซุกซ่อนอยู่ในช่องเก็บสัมภาระใต้ท้องรถ
เดี๋ยว คือเราต้องซื้อของ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ทำการควบคุมตัวคนขับรถคือนายสมเจตอินคงอายุ
เยอะ
สี่สิบสาม ปี ชาวจังหวัดนครสวรรค์ และนายณัฐพลแก้วคงอายุ ยี่สิบห้า ปี พนักงานประจำรถชาวจังหวัดชัยนาทนะคะ ไปทำการสอบสวนอย่างละเอียดต่อไปค่ะ
เราย้ายโต๊ะไหมล่ะ
จากการตรวจค้นครั้งนี้สภ.ห้างฉัตรนะคะ ก็มีการประสานงานเจ้าหน้าที่หลังจากที่ก่อนหน้านี้ที่ด่านตรวจสภ.แม่ทาจังหวัดลำพูน
อืม เอาโต๊ะไว้
ทำการตรวจค้นรถทัวร์โดยสารของบริษัทสมบัติทัวร์หมายเลขข้างรถ สิบแปดขีดสาม และไปพบของกลางเป็นยาบ้าจำนวน เจ็ดแสนสี่หมื่น เม็ดซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเดินทางจำนวน สามใบ
เอา
ซึ่งก็มีผู้ต้องหานะคะ คือนายพุทธิพงศ์กุศลพยุงกิจ เป็นชาวกะเหรี่ยงอำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นเด็กท้ายรถทัวร์ได้รับสารภาพว่าตนเองยาบ้า
โอ้ยจะมานั่งทำไมเ
ใส่กระเป๋าเดินทางมาจำนวนห้าใบนะคะแล้วก็นำไปซุกซ่อน
อืมประมาณโอ้ยแล้วจะย้ายเก้าอี้ไงวะ
ตรวจสอบ รถบอกว่าไม่รู้เรื่องจนมาถูกจับกุมตัวได้นะคะ
ซิมนี่ก็
อย่างไรก็ตามค่ะจากการตรวจยึดยาบ้าทั้งสองจุดมีจำนวนกว่า
ไปไปไป ออกไป
หนึ่งล้านหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นหกพัน เม็ดนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ทำการควบคุมตัวพนักงานขับรถและพนักงานประจำรถไปทำการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งต่อไปนะคะที่ตำรวจภูธรภาคห้าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
แล้วก็ ไปดูทีวี นะ ไปไปไป
ครับ
ตอนนี้นะคะก็กำลังทำเฟซบุ๊กต้นไม้เป็นเงินอยู่เนาะ ทุกคนนะคะก็ไปอยู่ที่บ้านของอลิสไมล์นะคะยกเว้นณเดชน์คุกิมิยะเนาะ ก็คือไม่ได้ชวนไปเนาะก็ ก็ตอนนี้ก็กำลังปลูกปลูกแตงโมอยู่เนาะแต่ขอยังไม่ไปเนาะขอทำให้แบบ ให้ณเดชน์คุกิมิยะแบบกินอาหารเต็มก่อนคลิปนี้อาจจะนานถ้าดูน่าเบื่อก็ไม่ต้องดูก็ได้นะแต่คือมาพูดตอนนี้คือแบบ ทำไมไม่พูดตั้งแต่ต้นคลิปโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็ อย่าลืม กดไลค์แล้วก็ กด แชร์กด subscribe หรือกดติดตามช่องไข่มุกสลามสกุซี่กันด้วยนะคะนี่เลยเห็นไหม ว่าเราแล้วเราก็ได้เปลี่ยนโซฟาใหม่ ก็กำลังจะเข้าสู่ quest แต่งแต่งแต่งงานเนาะคือตอนนี้ไอเพชรสีเหลืองคือเราไม่เหลือแล้วว่า เพชรสีเหลืองไม่เหลือแล้วนะ โอเคนะคะก็บ๊ายบายไปแล้วถ้ามันนานน่าเบื่อก็ไม่ต้องดูเด้อ